ก่อนที่สู้กันเราจะสู้แค่ fight เดียวเท่านั้นอย่าลืมที่กดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยครับอย่าลืมให้แท็กเชียร์พี่โตกด1ให้แท็กLight of Kingdom ให้แท็ก2ผมนะแล้วก็อย่าลืมให้ไป birthday ผมด้วยนะครับพร้อมยังทุกคน
โอ้ย
พร้อมแล้วลุยกันเลย
ไป
3
สอง
2 1มาพร้อม โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมที่ผมไซโคแล้วก็อยู่กับดรีมคุงนี่นะครับก็ไม่ใช่ดิเอาใหม่
อ่า เย่เฮ้ย
อันนี้เดี๋ยวผมพี่โตแล้วก็ Light of Kingdom นี่นะผมนะอย่ามานั่งใกล้ผมอย่ามานั่งใกล้ผมคุณอะอย่ามานั่งใกล้ผม
ใช่เอาเอา พี่อย่าไปนั่งใกล้ผม
ผม
ผมก็ไม่ยุ่งกับพี่
ไม่ชอบคุณเลย
ผมก็ไม่ชอบพี่
เองอ่ะ เองอย่ามานั่งใกล้พี่ไปพี่ชอบ Light of Kingdom
โอ้โห มาใส่ตูดมาโอ้ ผมก็ไม่ชอบพี่เหมือนกันใส่ตูดโอ้โห
โอ้เขาเรียกว่า RB RB อโดตาเองนะครับผมนะ
ไม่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 
โอเคเข้าเรื่องดีกว่านะผมนะก็
อ่ะ
วันนี้เราก็จะมาเปิด ลัคกี้บล็อก แข่งกันนะผมนะก็เหมือนเดิมผมนะก็เราจะเปิด ลัคกี้บล็อก แล้วก็มาสู้กันนั่นเองนะผมนะใครเชียร์พี่โตใครเชียร์พี่โตแฮชแท็ก1นะใครเชียร์
ใช่
Light of Kingdom แฮชแท็ก2นั่นเองนะผมอย่าลืมเชียร์ด้วยนะครับนะฮะฝากเชียร์พี่โตแฮชแท็ก1ด้วยนะครับนะโอเคมาเรามาดู
อ่า จัดไป
ลัคกี้บล็อก ก่อน ลัคกี้บล็อก มีชื่อว่าอะไรดิม
Lucky Block Live ครับผม เรามา unboxing
Life Life Life
ใช่ไลฟ์
Life Life ที่ไม่ใช่แปลว่าข้าวนะครับทุกคน Life ที่แปลว่าอะไรสักอย่างนะครับโอเค
แปลว่าชีวิต
เราจะ
เข้าใจปะ
ไลฟ์นั่นมันไลฟ์ไม่เหรอ
ภาษาอังกฤษวันละคำ นี่มันแปลว่าชีวิตพี่จริงๆ เป็น Lucky Block ชีวิต
อ๋อเหร อแล้ว
ใช่
LIVE อ่ะ
LIVE มันคือไลฟ์สด
ไม่ใช่มันก็แปลว่าชีวิตไม่ได้เหมือนกันถ้าแปลความหมาย
โอเคครับผมเรามาเปิด Lucky Block กันดีกว่าครับผม
โอเคครับผมนะฮะก็
โอเคเฮ้ยพี่
เอ้า อะไรเนี่ย เดี๋ยวเก็บดูอย่าเพิ่งทำคิวเก็บดูก่อนโอเคมาทุกคนนะเมื่อกี้ดีมันพาผมไปไหนก็ไม่รู้นะครับผมนะ
เอ้า โอเคมา
โอเคมา เราแยกฝั่งเปิดแล้วผมดีเปิดฝั่งนู้นนะผมเปิดฝั่งนี้แล้วกันนะครับป่ะพร้อมยัง
ใช่ พร้อมแล้ว ครับ
Light of Kingdom
พร้อมแล้วครับพี่โตเฮ้ย
เฮ้ยไปฝั่งนู้นดิ
ก็ใช่ไงปิดอาณาเขตก่อน
เฮ้ย อะไรอ๋อปิดไว้โอเคเฮ้ยเปิดไว้แค่นั้นแหละเปิดไปช่องนึงได้พี่เปิดแล้วพอพี่เปิดเสร็จแล้วหยอก
เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกัน เอ้ยเกินไป
เฮ้ย ฝากด้วยครับหมาชื่อว่าอะไรนะ
เชียร์ใครบอกกันด้วยนะครับ ทุกคน เชียร์ใครบอกกันด้วยนะครับ
หมาชื่อว่าอะไรอะไรดีมวูฟอะไรเนี่ยโอ้ไม่ใช่ครับผม
เอ้ยเฮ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 ้ยไม่ได้
หยอกเฮ้ยมีแมววูฟด้วย
ไม่ ไหน
แมววูฟอะไรวะดีมวูฟเฮ้ยโอ้โห
เกินไป
มาถึงผมก็ได้พีเอ็ก damage พันล้านโอ้
โม โอ้ผมชนะแล้ว
เอา เองไปดูเว้ยเองต้องไปดูพี่บอกเลย
อ่ะผมมาดูอ่ะ
ดู
โอ้ย โอ้
พี่ขด
โอ้ย อันนี้ก็เกินไป
โคตรไปพี่โกงโคตรนะครับเดี๋ยวปิดก่อนเดี๋ยวดีมเขารู้ว่าผมทำอะไรนะปิดก่อนจบ
ผมแอบดูได้นะ
ไอ้ดีมอย่าใส่อะไรเอฟเฟกที่มันรำคาญตาเดี๋ยวมันโคตรปวดหัวเลย โอ้โห
อาบราฮัม
ได้ fishing rod ได้ fishing rod มาเอาไปต่อย
เอางี้พี่ เดี๋ยวเราถอดของให้หมดก่อน
ว่าไง
พอตอนสู้เราค่อยใส่
ได้ขอของก่อนได้
ตามนั้นแต่ตอนนี้ในตัวผมเป็นอะไรไม่รู้
โอเค เฮ้ยเอาเฮ้ย มันคืออะไรอ่ะ
อะไรพี่ได้อะไรบอกผมมาดิ ผมเป็นเทพเจ้าลัคกี้บล็อก
อ๋อ เฮ้ย
ผมบอกพี่ได้ทุกอย่าง
ยึดเข้ดิม
อะไร
มันเป็นของสิ่งเล็กมันคืออะไรก็ไม่รู้แบบว่ามันเอาไว้ทุบแล้วมันจะได้เสื้อมันจะเป็นบล็อกอะไรเนี่ย
อ๋อใช่ มันเป็น
เฮ้ย
สุ่ม
เอ็งทำอะไรเอ็งมีนี่ไง
ก็โหด
โคตรโกง
ก็เป็นเทพเจ้าลัคกี้บล็อก
มันคือของดีใช่ไหม
ไม่รู้
เฮ้ยของเฮ้ยอย่ามาตอแหลน้องพี่อย่ามาตอแหลพี่น้อง
ผมไม่บอกผมไม่บอกไง
โอ้โห
ถ้าผมบอกผม
โอเคนะผมถอดก่อนเลย
บอกไม่ได้พี่บอกไม่ได้
ทุกคนครับถ้าพวกคุณเชียร์ถ้าผมชนะนะครับผมจะสอยตูด
อุ้ย
ถ้าผมเป็นพี่โตผมจะสอยตูดสอยตูดอะไรนะแล้วเอาคิงดอมนะครับทุกคนมันจะได้ไม่มีโฆษณาใน YouTube
แล้วถ้าเกิด แล้วเราจะเอาอะไรกินนะ
เออดิเฮ้ยกินได้หมดไม่เป็นไร
แต่ถ้าเกิดผมชนะพี่ผมจะเอาพี่ไปเป็นขยะด้วย
แต่ขอฟังไว้ อะไรนะ
ถ้าเกิดผมชนะพี่ผมจะเอาพี่ไปเป็นขยะด้วยไม่สิถอนคำพูดถอนคำพูดเอา
โอ้โหแปลว่าเอ็งดัดแล้วเอาคิงดอมเป็นขยะดูครับไลออคิงดอมถ้าดูคลิปนี้อยู่ครับผมไม่ต้องติดต่อสปอนเซอร์ไลออไออะไรดีอยู่ครับผม
เฮ้ย ไม่ครับ ไม่ครับไม่ครับติดต่อผมได้นะครับเกมนี้เป็นเกมดีมากเลยครับผมนะเป็นเกมดีมากจริงๆ
ไม่ครับผมไม่มีทางครับผม เป็นเสื้ออะไรทุกคน อุ้ยเสื้อบวกเลือด300โอ้โห300เย็ดเข้
ไม่ โอ้โหผมได้เยอะกว่าพี่อีกเชื่อผมไหม
อุ้ยกางเกงตุ๊กกี้ชิงร้อยจริงไม่มี
โอ้โหเดี๋ยว
ไม่มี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 ชิงร้อยชิงร้อยไม่มีเออไม่เกี่ยวแต่ทุกคนผมว่าเราต้องควรทิ้งสิ่งที่เรียกว่ามัน
เกี่ยวอะไร รัก
ต้องทิ้งไม่ต้องทิ้งสิ่งที่แบบว่ามันซ้ำกันอ่ะเข้าใจไหมจะได้แบบไม่
อ๋ออย่างนี้นี่เองเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
อันนี้ผมว่าโอ้นี่มันน่าจะลองกองมาทุกคนทิ้งไปแล้วกัน
พี่รู้จักตลกคนหนึ่งปะผมแนะนำให้คนหนึ่งพี่อยากรู้ปะ
ใครวะใครวะเฮ้ย creeper
ไซโคนวงเอ้ยฟังก่อนดีพี่ฟังก่อน
เฮ้ย วิดีโอ creeper ฆ่าตายแล้วเนี่ยโอ้ยดาบนี่ยังกากเลยทุกคนพูดกันห้ามใช้ดาบนี้นะโอ้ย
พี่ฟังผมก่อน พี่ฟังผมก่อน รู้จักตลกคนหนึ่งไหม
ทิ้งดาบเลยดาบไก่
ผมจะ
คือชื่อว่าอะไรล่ะกูถามชื่อโอ้โหไอ้ดิม
อะไรโชคดีโชค
พี่ อยากไปหาฟังเองว่ะ
ไม่มานี่ผมช่วยเดี๋ยว
เอ็มดูดิโอ้โหกูตาย
โอ้พี่เอ้ยผมช่วยชีวิตเองมานี่ไง ต้องให้ผมจัดการใช่ปะ
โอ้ย
อุ้ยเอ้ยไอพวกนี้มัน
โอ้แล้วก่อแม่งอย่างอื่นเลยไอ้ดิม
ไม่ โหดจริงไอก่อยพวกเนี้ย
ไอ้ดิม
ไม่
พี่ไปด้วย โอเค
เอา
ไปอยู่ด้วยพี่อยู่ด้วยโอ้โหดูฝั่งนู้นดิพี่ไม่น่าอยู่แล้วว่ะ
อยู่ก็ได้อยู่ก็ได้เหลือให
โอเค thank you เหลือยานละเองเหลือยานพี่ไปฝั่งนู้นดีกว่า
้ เหลือ ผมเหลืออีก39อัน
<laughs> เองดูหลังพี่ดิ <laughs> ไอ้เป็นหมวกแล้วว่ะมันคือหมวกว่ะมันคือหมวก
เฮ้ย
เฮ้ยมีเสียงซอมบี้ด้วยคุณต่อแล้วโอ้โห้
โอ้พี่เอ ย
โอ้โห เดี๋ยวได้ปรับพี่ฟูเลยครับ
พี่ผมมีคาถาให้พี่แนะนำ
โอเคพี่ปรับพี่ฟูแล้วน้อง
พี่ท่องนะโม3จบแล้วพี่กด ESC แล้วกดปรับ Peaceful
พี่ปรับพี่ฟูเรียบร้อยแล้วครับน้องไม่ต้องห่วงโอเคกูได้นี่ครับ
โอ้โหหายหมดเก็บ
ผมได้สิ่งเล็กที่ว่าเฮ้ยได้ spinner ด้วย เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ
พี่อย่าเพิ่งบล็อกผมดิ
โอ้โห
พี่อย่าเพิ่งบล็อกผม จำได้ไหมเฮ้ยพี่
เฮ้ย
อะไรพี่ได้อะไรพี่ได้อะไร
spinner damage แบบ
โอ้เดี๋ยวผมก็ได้ไป
แต่ว่ามันตีได้ครั้งเดียวนี่หว่าหนึ่งแต่มันอ๋อมัน
โอ้
damage ที่แบบเกินล้านอ่ะโอ๊ยเฮีย ระเบิดอีกแล้วทุกคนถ้ามีคลิปนี้มีคำหยาบขออภัยด้วยนะครับผมดิมคุงพูดทั้งนั้นนะครับผมไม่ได้พูดเลย
อะไร ทุกคนครับพรุ่งนี้วันนี้นะครับเป็นวันเกิดของพี่แซมครับอย่าลืมเม้นอวยพรได้นะครับ
เจิบ ใช่ครับผมครับเออใช่ทุกคนเออเมนโพลวันเกิดด้วยนะ
ใช่ครับผม
เออผมว่าเด็กเด็กแม่งเข้าคลิปไปแล้วมั้งเนี่ยนะครับทุกคนครับอันนี้เป็นวันเกิดผมแล้วนะฝากทุกคนช่วยดูคลิปนี้จบด้วยนะครับผมเพื่อแบบเป็นกำลังใจใน่การทำคลิปด้วยนะครับอย่าลืมไปกดติดตามช่องดิมคุงด้วยนะครับ
ใช อ๋อโอ้โห
โอ้โหโปรโมทอย่างแท้จริงนะไม่ใช่ไปกดช่องติดตามดิมคุงแล้วกด2ทีนะครับเพื่อกดนันซับ
นานๆที นานๆทีที่จะ โอ้
ยอกยอกยอกนะ
ไม่คุย
โอ้โหโอ้โหมาอีกแล้ว
พี่ผมมีตลกคนหนึ่งจะแนะนำ
อ้าวอันนี้มันจบอีกเหรอมุกนี้
ไซโคนวงคำเหลารู้จักไหม
โอ้โหมุกคำเราเลย VKL ป่ะเนี่ย ฮาเลยนะฮะ ทุกคนครับวันนี้วันเกิดผมนะทุกคนวันนี้เป็น31 สิงหาคมนะครับฝากทุกคนช่วยกันอวยพรด้วยนะครับเพื่อความจริงนะพี่เมื่อปีที่แล้วอ่ะพี่ก็วันปีที่แล้วเมื่อเวลาวันนี้นะ31
ใช่
สิงหาแต่ก่อนพี่ก็ทำคลิปนะทำคลิปแล้วให้ทุกคนอวยพรแล้วมีคนอวยพรเยอะมากเลยเป็นพันคอมเมนต์เลยอ่ะ
ก็ทำคลิปกับผมไงพี่จำไม่ได้เหรอ
งั้นครับงั้นได้ข่าวว่าพี่ทำกับพี่ต้านะตอนนั้น
ทำคลิปกับพี่เอ้ยทำคลิปกับผม
เฮ้ย เอาคลิปกับพี่หวะ ผมได้หัวอะไรนะหัวดีม
สวัสดีครับน้อง
โหแล้วมันมืดประมาณ23 วิเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเกินไปเฮ้ยได้อะไรโอ้
เฮ้ยมันคือน้ำยาเหรอเออ
พี่ตายเหรอ
น้ำยาฆ่าทุกคนไม่มันคือน้ำยาถ้าฆ่าทุกคนในโลก
โอ้พี่ตัวบาป
เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
โว้ โว้ what the fuck bitch shit
เข้าไป ทำไม เวอร์เวอร์เวอร์ตลอด
โอ้โหดาบเดียวเองเลยไหมพี่ว่าใช่ไหม
เวอร์ เวอร์ตลอด
ใช่ปะดาบเดียวเองเลยวะ
ใช่
7K แล้วมันต้องดีไป
เวอร์ตลอด
มันต้องดีมันต้องดีโอ้โหเวอร์ดิเพราะว่าเล่นเล่นเล่นให้ยิ่งใหญ่ไงเข้าใจไหมน้อง
นี่ไงผมก็ได้ spinner ตามพี่แล้วนะ
เฮ้ยโอ้ไอ้เหี้ยไอ้ซอมบี้มันฆ่าผมเยอะวะทุกคน
พี่เชื่อผมไหมว่าผมเป็นเทพเจ้าลัคกี้บล็อกอะ โอ้
ไม่เชื่อเว้ยโอ้ย
นี่ไง
ดีมเองเสกอะไรมาวะ
นี่ไง ไม่ได้เสก นี่ขนาดมันมา
ไอ้ที่มันโดนกูด้วยเนี่ย
มันโดนผมตายอะ
มันโดนพี่ด้วยนะน้องมันโดนพี่ด้วยน้องมันโดนพี่ด้วยน้องไม่ได้โดนเองคนเดียวโอเคพี่เสร็จพี่โปรเสร็จหมดแล้วอะครับ
โชคดีครับ เฮ้ยเกินไปผมเหลือ 24อันเนี่ย
เอาไปเอาเสร็จหมดแล้วจริงโอเคนั้นพี่ต้องรอเองใช่ปะ
ใช่นี่
โอเคทุกคนครับเรา รอไอ้ไก่โฆษณาแป๊บนึงนะครับผมรอไก่โฆษณาไลฟ์ออฟ
เออเดี๋ยวได้รู้ไก่หรือไม่ไก่ก็วันนี้แหละ
โอ้เดี๋ยวก็เจอแค่นั้นแหละไม่พูดเยอะนะ
นี่ พี่ดูนะวิธีการเปิดลัคกี้บล็อกของจริงมันเป็นอย่างนี้
นายพี่ต้องบินไปดูป่ะน่ะต้องใกล้ๆไปดู
ไม่ต้องบิน มองข้างบนก็รู้
อ๋อทุกคนครับเชื่อบ้านระเบิดหมดเลยครับที่มันเปิดนะดูอย่างเงี้ยนะไหนทุกคนดูครับ
โอ้ย
ใช่ปะแล้วเดี๋ยวช่วยฆ่าโอ้ยโหแล้วพวกนี้มันก่ออย่างอื่นเลยนะขอพี่ฟูให้ก็ได้
แต่มันไม่ฆ่าผมไง จบนะมันไม่ฆ่าผมไง
เดี๋ยวร้องให้เดี๋ยวร้องให้พี่จะเปิดไหม
ไม่มาผมเปิดแค่นี้ผมต่อให้ผมเปิดแค่นี้
อ๋อเอ็งไม่เปิดแล้วใช่ไหม
ไม่เปิดแล้ว
โอ้ยผมได้ดาบสองอันเลยว่ะสองกระบอก
เฮ้ยผมไม่ให้เอาของผมเอาไปนะผมใช้
อะไรวะ โอเคนั้นพร้อมไหมพร้อมสู้เลยไหม
พูดเฮ้ย แล้วใครฆ่าผมวะเนี่ยพี่ใช้
เฮ้ย ซอมบี้จิ๋วเฮียต่
คาถาหลวงปู่เข็มดิพี่เอ้ย
อ พี่ใช้หลวงปู่เข็มแบบว่า ซอมบี้จิ๋วยาวประมาณดาบยาวประมาณ80 เมตร
อาบาตองเปล่า
ใช่ไหมว่าเราเลิกจัดของสู้กันดีกว่าทุกคนครับมาพร้อมยัง มาครับทุกคนครับ
ก็ยังไม่พร้อม ยังไม่พร้อมนะ
อุ้ยเลยเฉยพี่จัดของสู้แบบโอ้โหหมวกอย่างไก่ หมวกอย่างเน่าเลยครับทุกคนครับ
พี่โมอ่ะพี่โมตาโมอีกแล้ว มาผมพร้อมนะ
มีสัตว์แบบนี้ นี่กูว่าวันนี้ดีพี่บอกเลยว่าวันนี้เราก็สร้างไม่เสร็จหรอกจริง
นั่นดิพี่
ทุกคนครับตอนนี้ผมใส่ของมาที่เรียบร้อยเดี๋ยวปรับเช้ากันนะครับ
เอางี้พี่พร้อมแพ้ยัง
โอ้ย พี่พร้อมชนะพี่ไม่มีคำว่าแพ้ในจิตใจ
โอ้โห โอ้โห
พร้อมยังเองอ่ะพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ดูชื่อพี่ก่อนครับแล้วหมดแล้วก็ไปยึดกาแล็กซี่
เอาดูผมอ่ะดูผมดีกว่า
มา พร้อมยัง พี่อยู่ข้างเองน่ะ
พร้อมแล้วอ่ะ ไหนอ่ะ
มาพร้อมนะ
ไหนพี่อยู่ไหนโอ้ยังไม่เห็นเลย
หนึ่ง ข้างหลังนี่ข้างเนี่ย
อ๋อมา
ทุกคนครับอย่าลืมที่ก่อนอย่าเพิ่งก่อนที่สู้กันเราจะสู้แค่ไฟเดียวเท่านั้นอย่าลืมที่กดไลค์กดแชร์และกด
หนึ่ง
subscribe ด้วยครับอย่าลืมให้แท็กเชียร์พี่โตกด1ให้แท็ก ไลท์ออฟคินอมให้แท็ก2ผมนะแล้วก็อย่าลืมให้ไป birthday ผมด้วยนะครับพร้อมยังทุกคน
โอ้ย
พร้อมแล้วลุยกันเลย
ไป
3
สอง
2 1มาพร้อมเดี๋ยวตีเบอร์ทอง
อยู่ไหนมองไม่เห็น
นี่ข้างๆเว้ยมาเว้ยเฮ้ยอย่าใช้หัว
มา เอ้ยเอ้ย
อุ้ยอุ้ยสวัสดีครับอุ้ยทุกคนครับมันใช้ธนูครับผมทุกคนครับ
อู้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 
ปายาปาสโลใส่มันกันเอ้ยไม่โดน
ไม่ใช่
เฮ้ย
อะไรอะไร
ใช้วิ่งรถด้วยใช้วิ่งรถด้วยมาดิครับมาดิครับมาดิครับฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เฮ้ยผมจะตายผมจะตายผมจะตาย
เออ
อืออืออือ
ติดยาเหรอติดยาโอ้ยติดพิษโอ้ยโดนติดพิษ
อือผมก็ติด
มาดิก็มาดิเอ้ยเฮ้ยดาบมันเร็วเกินจนแบบว่าเนี่ยมันตีมองมันไม่รู้ว่าดาบมันกำลังตีอยู่
เฮ้ย
ขวาจะขวา โอ้ยโอ้ยติดพิษ
เอ้ย
ดีก็มาดิครับก็มาดิครับฮัลโหลฮัลโหลโอ้ย โอ้ ไอ้เหี้ยธนูโคตรแรงเลย โอ้อะไรวะโคตรโกงครับทุกคนครับแฮชแท็กโกงครับผม
อ้าว อ้าวอ้าว
โอ้โหโคตรแรงเลยเชี่ยธนูเอ้ยดิมพี่ขอลองตีทีหนึ่งดิ
อ่ะอ่ะอ่ะ
โอ้ยเฮ้ยมีอะไรแตกปะอ๋อไม่ใช่ดิที่คุณแตกเหรอ
ไม่ อ้าวแตกเหมือนกัน
เฮ้ยมันเป็นธนูที่โกงมากเลยเว้ย โอ้โหเชี่ยธนูโคตรขี้โกงจริงนะพี่บอกเลยถ้าเราเปิดได้อันนั้นเดียวเราไม่ต้องแข่งแล้วมั้งนะใช่ไหม
ใช่
ไอ้ดีเนี่ยพี่ขอลองใช้หน่อยดิดิม
เอ้ยแต่เมื่อกี้ผมเกือบตายนะอืม
จริงเหรอเฮ้ยไหนขอลองใช้หน่อย
อ่าอ่าอ่า
ไหนขอลองใช้หน่อยเอ๊ะ
ถ้าแต่ถ้าพี่ใช้พี่ก็ฆ่าผมไม่ได้นะ จริง
เหรอเอ๊ะเอ็งลองดาบตีพี่ดิ ดาบนั่นน่ะดาบที่ใช้ลองตีพี่ดิ
โอ้
เออว่ะมันก็เจ็บอยู่นะอันนั้นลองพี่ยิงเองดิ
อ่ะ อืม
ทำไมตีไม่เข้าอ่ะเอาว่าเกมหมดหนึ่งเหรอ
อืม ไม่
ทำไมตีไม่เข้าวะ
ก็เทพเจ้าลัคกี้บล็อกไงพี่
โอ้โหทุกคนครับมันขี้โกงนะทุกคนแฮชแท็กขี้โกงนะครับทุกคนครับ
โอ้โหขี้โกงเฉย
โอเคก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ผมนะคราวหน้า อยากให้ผมกับดรีมคุง เปลี่ยนเป็นตัวอะไรแล้วมาปะทะกันอย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็อยากให้แบบทำลัคกี้บล็อกเกี่ยวอะไรอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยผมนะสำหรับคลิปนี้
ใช่
ผมทั้งสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม
สวัสดีครับเย่
สวัสดีครับน้องๆวู้ว้าวว้าวจ้า